4 ราศีนะครับที่ดวงความรักหวานเลยนะครับมีเกณฑ์ลั่นระฆังวิวาห์นะครับต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วก็เป็นสิ่งที่หลายท่านอยากรู้นะครับไม่ว่าจะเป็นหมอกฤษช่วงนี้ความรักฉันไม่ค่อยดีเลยนะครับปรับความเข้าใจกันไม่ได้ จะปรับความเข้าใจอย่างไรนะครับช่วงนี้ฉันโสดอยู่เมื่อไหร่จะมีคนเข้ามารวมถึงอยากแต่งงานเหลือเกินนะครับจะพูดถึงเรื่องแต่งงานเมื่อไหร่ดีนะครับจะได้แต่งงานไหมนะครับเพราะนั้นคำตอบนี้นะครับต้องตอบได้เลยว่าถ้าท่านอยู่ใน4ราศีที่ผมจะพูดนี้นะครับไม่ว่าท่านจะโสดอยู่นะครับลองหาอะไรใกล้ๆตัวนะครับหรืออาจจะเลื่อนแอปเลื่อนอะไรมีโอกาสเจอนะครับรวมถึงอยากแต่งงานครับแต่มันไม่สำเร็จสักทีลองพูดกันตรงๆเลยคุณมีโอกาสได้แต่งงานนะครับรวมถึงคนที่มีปัญหาชีวิตในเรื่องความรักนะครับโอ้ทะเลาะกันหนักจะรักจะเลิกดีจะไปต่อดีหรือเปล่านะครับพูดคุยกันตรงๆปรับความเข้าใจกันขอโทษขอโพยกันอย่าปากแข็งอย่าถือทิฐินะครับถ้าคุณทำได้เรียกได้ว่าดีมากๆครับ4ราศีที่จะมีเกณฑ์สำเร็จในเรื่องของความรักในช่วงนี้ก็คือชาวราศีกรกฎชาวราศีกันย์ชาวราศีมังกรและชาวราศีมีนครับ